60-70 ล้านคนยังจนดักดาน พึ่งใครไม่ได้ แนวความคิดของผู้นำรัฐบาล เขาเรียกว่าไม่มีกัลยาณมิตรที่ดีกับพัฒนาให้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นอยู่ดีกินดีได้ เขียนจดหมายว่าไง อัดไปส่งประยุทธ์จันทร์โอชา อ๋อกล่าวดีครับ เขาบอกว่าให้ผมเลิกพูดได้ไหม ให้เลิกพูดไหม ใครบอกว่าไม่ให้เลิกพูดยกมือ ผมพูดนี่เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ ประชาสัมพันธ์ครับว่าขอให้พี่น้อง จิตอาสา คนของแผ่นดิน ช่วยบริจาคในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วแต่ศรัทธา อันนี้ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ไอ้นี้ก็ไม่ได้ขูดรีดนะไม่มีก็ไม่ว่าค้างไว้ก่อน <laughs> นะฮะ ฉะนั้น ผมพูดถึงไหนแล้ว นะนี่คือประเทศจีน แต่ถ้ากลับมาดูประเทศไทย ประเทศไทย เขาให้ความสำคัญกับเกษตรกรอย่างไรรู้ไหม ไทยกับจีน ไปทำ MOU ในการที่จะ G2G แต่ไม่ได้ G2G ครับ ไปทำ MOU กับส่วนบุคคลไอ้ที่มันหน้าตาคล้ายทักษิณชื่ออะไรนะ ไอ้เจ๊กมา ท่านรู้ไหมครับหน้าอาณาตรงไหน เดี๋ยวนี้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรประจวบชุมพรมายันถึงนี่เลยนะ ไปสืบเสาะได้เลยว่าเกษตรกรชาวทุเรียน ทำ MOU กับประเทศเกษตรกรทำ MU กับคนจีนทั้งหมดนะ ผลไม้ในประเทศไทยเนี่ยผลไม้ที่ อร่อยที่สุดในประเทศในโลก รัฐบาลพึ่งไม่ได้ เลยไปทำ สัญญากับพ่อค้าคนจีนมา ที่เจ้าสวนโดยตรง ต่อไปอนาคตข้างหน้าจำไว้เลยนะครับ คนไทยจะกินทุเรียนต้องไปซื้อกลับจากประเทศจีนมากิน เพราะมันคัดเอาทุเรียนที่ดีไปหมดแล้ว ท่านครับ ช่วงนี้เขาเรียกว่า สังคมโลกาภิวัตน์ ปัจจัยภายในประเทศมันมีปัญหาสั่นคลอนทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางสังคมระเนระนาดหมดแล้ว ปัจจัยภายนอกเข้ามาแทรกแซง มันเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมาย ที่ประเทศจะล่มสลาย ประเทศจีน เราประเทศไทยส่งสินค้า เกษตรไปประเทศจีนมันตีกลับว่า ระบบของ GMP GAP ไม่ผ่าน มันตีกลับหมดพืชผลเกษตร พอมาของมันเข้าไปอยู่เต็มตลาดไทยที่รังสิต สินค้าผลไม้พืชผลของจีนทั้งสิ้น ท่านครับ กระเทียมในประเทศไทยต้นทุนผลิตกิโลละ35 บาท ในตลาดไทยที่มาจำหน่ายประเทศไทยโล15 บาท มันระยำไหมฮะ เกษตรไทยมันเอารายได้จากไหน ในเมื่อสินค้าภายนอกของประเทศจีนมา เต็มตลาด รัฐบาลทำอะไรอยู่ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในประเทศไทยที่พ่อแม่พี่น้องประชาชน เราต้องภูมิใจ ที่มีพระมหากษัตริย์ ที่มีโครงการพระราชดำริต่อไปนี้กับเครื่องทุก จังหวัดทุกอำเภอทุกตำบล อาศัยกำลังของท่านนี่แหละครับ ที่จะช่วยกันกับเครื่อง ช่วยกันต่อสู้ กับพรรคการเมืองในทุน เพื่อที่จะให้เราอยู่รอด ให้เราอยู่กันอย่างสันติสุข เพราะว่า